DSI สวัสดีครับตรงนี้นะที่ผมติดต่อเข้ามานะครับผมต้องแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมนายภาคภูมิ หมุไตรรัตน์นะครับครับที่ผมติดต่อมานะครับ เนื่องจากผมได้รับคำสั่งนะครับ ให้เรียกตัวคุณสุรินทร์ให้เดินทางเข้ามาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เพื่อทำการตรวจสอบเอกสารนะครับ และชี้แจงเอกสารครับ
เอกสารอะไรครับ
เนื่องจากตรงนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับเอกสารสำคัญซึ่งเอกสารตรงนี้เนี่ยมาเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของคุณนะคุณสุรินทร์
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยไม่ทราบว่าคุณสุรินทร์เนี่ย เคยเปิดสมุดบัญชีธนาคารออมสินเนี่ยสาขาบึงกาฬไหม
อืมไม่เคยไม่เคยไม่เคยไปบึงกาฬเลย
ไม่เคยไปบึงกาฬ
ใช่
แล้วทำไมมันมีสมุดบัญชีธนาคารออมสินเนี่ยที่ถูกเปิดภายใต้ชื่อ นายสุรินทร์การเปิดใช้งานเนี่ยภายใต้เลขบัตรเราเนี่ย
ครับ ผมไม่รู้เหมือนกันพี่
เราไม่รู้
ครับพี่ผมครับสวัสดีครับ
เราไม่รู้มาก่อนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วเราเดินทางเข้ามาตรวจสอบได้ไหมที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
โอนตังเลยได้ไหมโอนตังเลย
โอนตังมาทำไม ฮะเราจะโอนตังมาทำไม
โอนตัง อ๋อนึกว่าโอนตังได้เลยไม่ได้เหรอ
ไม่ผมไม่ได้เอาตังคุณ
อ๋อ
คุณจะโอนมาให้ผมทำไมผมมีกินมีใช้อยู่แล้ว
อ๋อไม่ผมไม่
ผมให้คุณเนี่ยเดินทางเข้ามาตรวจสอบเอกสาร
เอาเลยไม่เป็นไร
คุณจะเอามาทำไมตังค์คุณน่ะเอาเก็บไว้เป็นค่ารถเดินทางเข้ามาดีกว่า ไม่ต้องโอนมาให้ผมหรอกตังค์ผมก็มีใช้
อ๋อเออทำไมต้องทำตัวแบบนี้อยู่ดีอ่ะถ้ามีใช้จริง
ตัวยังไงครับ ถ้าผมไม่ติดต่อมาแจ้งคุณเนี่ยคุณจะรู้เรื่องไหม ผมถามคุณหน่อย
ดูข่าวเคยดูข่าวไหมข่าวอะไรดังตอนนี้
ตอนนี้ข่าวอะไรดังคุณจะเอาข่าวแบบไหนก่อน
ใช่ นั่นแหละข่าวที่ดังทั่วไปคือข่าวที่ดังอ่ะ
ข่าวที่ดังทั่วไป
ใช่
ข่าวนี้มันมีหลายประเภทนะ
อ๋อประเภทอะไรบ้างครับ
มีข่าวกีฬาข่าวการเมือง
อ๋อข่าวกีฬาข่าวการเมืองเมสซี่อยู่ทีมไหนแล้วเมสซี่
เมสซี่อยู่ไมอามี่
บาโลเตลลี่มันอยู่ไหนแล้วบาโลเตลลี่อ่ะ
บาโลเตลลี่
อ่า
ผมมาแจ้งเรื่องคุณเนี่ยคุณจะไปอะไรเรื่องกีฬาเนี่ยฮะ
อ๋อ เอานึกว่าข่าวกีฬาไม่ใช่เหรอ โอ้โห
เอา ข่าวก็ส่วนข่าวสิอันนี้ผมมาแจ้งเรื่องข่าวของคุณเนี่ย
ไม่ถามว่าอยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรก็อยากรู้เรื่องว่าบาโลเตลลี่อยู่ไหนแล้ว
อยากรู้เรื่องอะไรหมายถึงรูปในคดีคุณมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องฟุตบอล ฮะเอาอย่างนี้ไหมคุณเดินทางเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเตะฟุตบอลเอาไหม
เสียเวลาปวดขาอยู่แล้วคุณเป็นใคร
ก็ผมเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนผมนายภาคภูมิ หมุไทยรัฐเจ้าหน้าที่ชำนาญการลำดับที่14
ไอ้ยะอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
เออ
เท่าคุณอ่ะคุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
84 ปี
84โอ้โหเสียงแบบนี้84
อืม อ๋อเสียงยังหนุ่มยังแน่น
คุณไปหลอกเด็กๆมันยังไม่เชื่อเลย
เอาไอ้นี่ก็เหมือนกันหลอกหลอกเด็กๆก็ยังไม่เชื่อเลยไอ้น้อง
ก็แล้วแต่ผมมีหน้าที่มาแจ้งให้คุณเดินทางเข้ามาแค่นั้น
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่นะเรื่องของคุณ ผมไม่เกี่ยว ชัดเจนนะ ผมไม่เกี่ยว คุณจะโดนอะไรก็แล้วแต่
เอาเลยไอ้ชำนาญการ
เพราะว่าผมแจ้งแล้วผมทำหน้าที่ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เก็บความหวังดีไว้เลยนะ
คุณจะโดนอะไรก็แล้วแต่
เก็บความหวังดีไว้เก็บความหวังดีไว้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เชิญครับ ผมไม่ได้หวังดีกับใครหรอกครับ
เอาแล้วแจ้งเรื่องนึกว่าหวังดีเอาประตงร้ายเราเลย
หน้าที่ผมครับ
เรานี่พวกเดียวกันดีกว่า
ผมก็พูดตามความเป็นจริง
อืม
คุณใช่ญาติพี่น้องผมไหมก็ไม่ใช่คุณจะเดินทางเข้ามาหรือไม่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็เรื่องของคุณ
ไม่แจ้งเรื่องเด็ดอย่างเรื่องเดียว
ผมเอาปืนไปจี้หัวคุณหรือเปล่าถ้ามึงไม่เดินทางเข้ามามึงตายแบบนี้หรอผมทำไหมผมก็ไม่ได้
โอ้ยโอเคผู้ชำนาญการพูดแบบนี้โอเคถือว่าผ่านถือว่าโอเคผ่านผ่านผ่านผมให้ผ่าน
ว่า
ให้สามผ่านเลย
ก็แจ้งให้คุณเดินทางเข้ามาแล้วไงหน้าที่ของผมก็มีแค่นี้ไงผมก็แจ้งไปแล้ว
เอาเสร็จแล้วทำไมไม่วางสายล่ะเสร็จแล้วมันต้องวางสายสิ
คุณก็วางสายสิครับ
อ๋อมึงโทรมาแล้วไม่กูวางสายมึงบ้าปะเนี่ย
ผมกำลังเซ็นเอกสารอยู่คุณก็วางสายผมไปสิ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ที่ผมติดต่อมาเนี่ยผมมีเอกสาร
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากมากเลยครับ
ก็เชิญครับ
เออไม่ก็ขอบคุณไงเอาเชิญทำไมอ่ะก็ขอบคุณ เอ้า
ไม่ใช่ครับที่ผมบอกว่าเชิญเนี่ยเชิญทำการวางสายได้แล้วครับ
มึงเป็นอะไร ไม่เดี๋ยวดิยังคุยกันอยู่เลยมันอยู่ยังมันอยู่ยังเพลินอยู่ยังเพลินอยู่
คุยอะไรครับ
เอออย่ารีบวาง
ผมจะเซ็นเอกสารผมจะทำงานของผมต่อ
เกี่ยว อย่าวางดิ
แล้วคุณรู้ไหมสารนี้เนี่ยมันมีการบันทึกเสียง
ก็บันทึกไปดิเป็นไรบันทึกไปได้ไม่เป็นไรหรอก สวัสดีครับ
มันบันทึกอยู่แล้วเบอร์ที่ติดต่อเข้าไปหาทางบุคคลเนี่ยหรือว่าทางประชาชนเนี่ยมันมีการบันทึกเสียงอยู่แล้ว
โอ้ ไม่ ไม่บันทึกแล้ว
นี่แค่นี้คุณยังไม่รู้เลยคุณไม่ฉลาดเลยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยคนฉลาดโอ้ยฉลาดจังมึง
เอ้า
โอ้ยฉลาดจัง
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อไปหาใครเขาก็ต้องบันทึกเสียงอยู่แล้ว
ดีดีเออบันทึกเสียงอะไรดีดี
แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการทุจริตต่อหน้าที่เนี่ยซึ่งเราจะทำยังไง
ฟังเพลงไหมเดี๋ยวฟังเพลงไหมมีเพลงเด็กน้อยเด็กน้อยเพลงเด็กน้อยเดี๋ยวให้ฟังเพลงให้ฟังเพลงอย่าวางนะเดี๋ยวให้ฟังเพลง
ฮะ
ดูหนังไหม
ถ้าคุณไม่วางผมจะวางเองแล้วนะ
เฮ้ยอย่าวางดิยังคุยกันอยู่เลยอย่ารีบวาง
ผมเสียเวลากับคุณเนี่ย
อ๋อเสีย
คอยนานมากเลยนะ
เวลาด้วยเหรอ แต่ก็แล้วแต่ระวังก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ว่า
ถ้างั้นผมขออนุญาตทำการวางสายนะ
อุ้ยมีมารยาทว่ะ
ตรงนี้ก็อยู่ที่คุณแล้ว